สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาอัปเดตสวนผักหลังฝนตกนะครับ นี่ งามๆเลยครับ เช้าๆที่บ้านนานะครับ อันดับแรกนี่ ต้นถั่วนะครับ ถั่วแล้วก็ผักกาดขาวที่เราหว่านไว้กับแปลงถั่วนะครับ กำลังงามเลย หัวไชเท้าด้วย นี่ต้นหัวไชเท้าครับ กำลังงามเลยครับ นี่ปลูกผักแบบคนขี้เกียจนะครับรดน้ำครั้งหนึ่งได้กิน 5-6 อย่างนะครับ มีข้าวโพดด้วยนะครับนี่แปลงถั่ว ถั่วฝักยาว ข้างล่างก็จะปลูก หัวไชเท้าผักกาดขาวแล้วก็พวกกระหล่ำ มันมีคะน้าด้วยนะครับคะน้า กำลังเกิด หว่านช้าเกินไปนะครับ ถ้าเราปลูกพร้อมกันน่าจะได้กินแล้ว แต่ตอนนี้คือเราปลูกคิดช้าเกินไป หัวไชเท้าแล้วก็ ผักกาดขาว งามๆเลยครับ นี่คือต้นหัวไชเท้านะครับ แล้วก็ผักกาดขาว นี่เป็นต้นคะน้า มันจะมีผักกาดเขียวปีอยู่ หว่านไปด้วยกันนี่แหละ งามๆเลยครับ ฝนตกนะครับ เมื่อคืนฝนตกช่วงตี 1นะครับ นี่ถั่วก็เริ่มออกดอกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูถั่ว เฮ้ยแตงโมแตงโม แตงโมเราก็เริ่มออกลูกแล้วนะครับ ปลูกแตงโมไว้ด้วยนะครับ รดน้ำครั้งหนึ่งได้กิน 5-6 อย่างเลย นี่ฝั่งนี้ถั่วเริ่มออกดอกแล้ว อันนี้แตงโม นี่ ถั่วฝักยาว ดอกขาวๆนี่ครับ นี่เริ่มเป็นฝักแล้วครับ ฝักยาวๆ ถั่วฝักยาว อันนี้ฝักเริ่มโตแล้ว แล้วก็มีผักบุ้งด้วยนะครับ มีฝักเริ่มโตแล้ว ข้าวโพด ก็เริ่มออกดอกแล้ว ที่จริงข้าวโพดมันเยอะนะครับ แต่มีตัวมากิน ก็เลยเหลือน้อย กินทั้งต้นเลยครับ ถั่วฝักยาว แปลงนี้ก็หัวไชเท้าก็งามนะครับ ผักกาดขาว อันนี้ก็หัวไชเท้าผักบุ้งนะครับ งามๆเลยครับ หัวไชเท้าแล้วก็ผักบุ้งนะครับ หว่านไปเรื่อยนะครับ ผักกาดขาว ก็จะมีกินทุกอย่างครับ รดน้ำเพราะว่าเรารดถั่วอยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่ามันเปลืองน้ำนะครับรดไปครั้งหนึ่งได้แค่ถั่วต้นเดียวนะครับ ก็เลยลอง เอาผักมาหว่านนะครับ ทุกอย่างที่เราอยากกินนะครับ ทั้งผักบุ้งผักกาดขาว ผักคะน้ากวางตุ้งนะครับ ที่เราอยากกินก็หว่านไป ก็งามนะครับ ก็กำลังจะได้กินแล้วเนี่ย นี่ มีแตงโมมี ทุกอย่างครับข้าวโพด ฝั่งนี้จะเป็นแตงกวา แตงกวาไม่ค่อยงามเท่าไหร่ นี่แตงไทยก็มีนะครับ นี่แตงกวา แตงกวาก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ส่วนถั่วฝั่งนี้ก็ นั่นแหละครับ มีตัวมากินมันก็เลยไม่งามเท่าไหร่ ส่วนผักนี้ก็ปลูกที่หลังนะครับ ถ้าปลูกพร้อมถั่วน่าจะกอน่าจะใหญ่มากแล้ว ผักบุ้งก็กำลังเกิด ในแปลงหนึ่งก็มีหลายชนิดครับ ปลูกแบบขี้เกียจ รดน้ำครั้งหนึ่งได้กิน 5-6 อย่างครับ ใครสนใจก็ลองเอาไปทำดูนะครับนี่ ฝั่งนี้จะเป็นหัวไชเท้า หัวไชเท้าโดนฝนนะครับ หัวไชเท้ารอบแปลงผักชีลาวนะครับ ผมคิดว่าการปลูกอย่างเดียวมันก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้าเรา ปลูกได้หลายอย่างมันก็น่าจะได้หลายอย่าง ก็เลย เนี่ยแปลงหนึ่งได้หลายอย่างนะครับ คะน้าก็กำลังงามนะครับ หัวไชเท้านี่เป็นหัวไชเท้าหมดเลย กลางๆก็จะมีผักสลัดนะครับ ผักสลัดในแปลงผักชี ผักชีเริ่มจะแก่แล้วผักสลัดก็จะได้กินนะครับนี่ ต้นผักสลัด นี่ก็ผักบุ้งรุ่นต่อๆไป หัวไชเท้างามมากเลยโดนฝน นี่ผักกาด เดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะครับ นี่คือแมงลักนะครับ ต้นแมงลัก หรือว่าผักอีตู่นะครับ ผักอีตู่ โดนฝนนี่งามมากเลยครับ นี่ผักชีลาวก็มีต้นหนึ่ง แมงลักปลูกไว้นะครับ เพาะเมล็ดแล้วก็ย้ายก้านะครับ เพาะเมล็ดแล้วก็ย้ายปลูก ยาวงามเลยครับ เป็นแปลงโดนฝนนะดิ นี่ก็เป็นผักชี ผักชีจีน แล้วก็ผักกาดขาว ฝั่งนี้ก็เป็นผักกาดขาวแปลงหนึ่งดูดิว่าผมปลูกผักอะไรบ้าง แปลงนี้ก็จะมีผักกาดขาวนะครับ ผักบุ้ง 2ผักบุ้งแล้ว 3ผักคะน้านะครับ 4ผักชีลาว 5ผักบุ้ง 6หัวไชเท้าใช่ไหม แล้ว7ผักสลัดนะครับ แล้วก็มี8ผักเขียวปีกับผักกาดเขียวปีนะครับ นี่ก็เป็นผักบุ้งโดนฝนงามมากเลย อ่อนๆอวบๆ เดี๋ยวจะเก็บไปผัดอยู่นะครับวันนี้ อวบๆกำลังอวบน่ากินเลย นี่ก็เป็นต้นหอม นี่คือโดยรวมของสวนผักนะครับ มาถ่าย ฝนตกก็ไม่ได้รดน้ำ1วันก็สบายเลยครับ นี่ผักบุ้งปลูกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ปลูกสลับรุ่นนะครับ ข้างๆก็จะเป็นแตงโม นี่คืออีกรุ่นหนึ่งไม่ค่อยงามเท่าไหร่ มีแมงลักด้วย มีต้นหอมด้วย ปลูกใส่กันไปเรื่อยครับ มีแตงโม แตงโมนี่คือเราซื้อมากินแล้วก็เหลือเมล็ดแล้วก็หว่านนะครับ ไว้ข้างๆแปลงครับนี่แตงโม กำลังเลื้อยกำลังเริ่มมีลูกนะครับ ต้นมันนิดเดียวเอง แต่งามอยู่ครับ แล้วก็นั่นก็เป็นถั่วพุ่ม คือเมื่อก่อนตรงนี้เราปลูกถั่วพุ่มนะครับ แล้วเมล็ดมันเหลือ ก็เลยเอามาปลูกไว้ต่อได้2พุ่ม งามๆเลย นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ พาชมสวนหลังฝนตก ก็จะประมาณนี้นะครับ งามมากๆเลย ทุกคนถ้าสนใจวิธีการหว่านผักปลูกผักครั้งเดียวได้หลายชนิดก็ลอง เอาไปทำดูนะครับ ถ้าคุ้มค่าของพื้นที่ใครมีพื้นที่น้อยๆอยากกินผักหลายๆชนิดนะครับ ผมก็ว่าเป็นวิธีที่น่าสนใจมากเลย นี่ก็ได้ผักบุ้งไปกำหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาไปผัด แล้วก็จะเก็บแมงลักนะครับ แมงลักไปใส่อ่อมนะครับ แกงอ่อม นี่ก็ผักชีลาวไปใส่แกงอ่อมนะครับ ผักชีลาวก็เริ่มจะแก่แล้ว ตอนนี้เช้าๆเลยครับ พระกำลังตีระฆังอยู่ เก็บเอาแค่ใบครับ เพราะว่า ต้นมัน นี่ครับผักชีลาว เอาไปใส่แกงอ่อมนิดเดียวครับ แก่แล้ว ออกดอกแล้วนี่ นี่ครับ เอาไม่เยอะ อุ้ย ดอกหลกถอนทั้งต้นเลยเว้ย เราไม่เอาไว้ทำพันธุ์ก็ได้นะครับ ที่จริงมันงามกว่านี้นะครับ อันนี้คือยอดที่แตกขึ้นมาใหม่นะครับ ยอดเดิมนี่คือ Buffalo Eat <laughs> ทั้งแปลงเลยครับ อันนี้คือขึ้นมาใหม่นะครับ นี่คือแขนงเขา มันก็เลยไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่นะผักชีลาวนี่ครับเอาแค่นี้นะครับ ได้ผักชีลาวแล้ว แล้วก็จะย้ายปลูกต้น อะไรนะ ดาวเรืองนะครับ ผมเพาะดาวเรืองไว้ด้วย ไว้ล่อแมลง แต่ว่าจะเอาไปปลูกที่บ้านนะครับ ให้เก็บแมงลัก เก็บยอด เก็บยอดให้เขาแตกใหม่นะครับ เก็บยอดเลย ผักอีตู่นะครับ บ้านผมเรียกผักอีตู่ งามๆครับ เอาไปใส่แกงอ่อม ก็มีผักต้นหอมนะครับ ต้นหอมก็จะเก็บเอาใบนะครับ ใบข้างล่างมัน ไปเก็บผักอีตู่ก่อน ให้มันแตกนะครับ ต้นงามๆเนี่ย ก็แตกขึ้นใหม่ นะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ชีวิตแบบบ้านๆบ้านนอกคอกนานะครับ ปลูกผักไว้กินเอง รดน้ำครั้งเดียวได้ผัก 5 ชนิด 6 ชนิดเลยครับ ปลูกแบบคนขี้เกียจนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ติด